สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆกับผู้ที่มารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ ก็ นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือน ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจกใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขและก็การวิเคราะห์นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ และสติสัมปชัญญะด้วยนะครับ ในการรับชมรับฟังข้อมูลนะครับสำหรับใครชอบนะครับ ตัวเลขมงคลนะครับ วันนี้นะครับ ตัวเลขมงคลเนี่ยนะครับ ในส่วนของหุ้นนี้มาเต็มเลยนะครับ มาเต็มแต่น้อยนี่โอ้โหเบาบางมากนะครับ วันนี้เบาบางเหลือเกินนะครับ มาดูผลกันเลยนะครับ ตั้งแต่รอบ4โมงนะครับ รอบ4โมงนี้คือ 84019 นะครับ 84019 นะครับ รอบ4โมงนะครับ0มาดีตั้งแต่2รอบแรกเลยนะครับ นะ0นะเด่นมาแล้วนะเด่นผมไม่เคยพลาดที่จริงนะครับ ตอนรับเด่นประกบคู่ไม่มาเลยวันนี้นะครับอยากจะ ไปแย่สักทีหนึ่งนะครับ มาดูรอบ5โมงนะครับ50120ครับ0มาอีกแล้ว0เด้งด้วยนะครับ01กับ02ไม่เอาอีกแล้วนะครับ04 01 02ดูมากัน3ตัวเลยหนีของผมหมดเลย นะครับเนาะ ทีนี้มาดูรอบ6โมงนะครับ5 6 3 3 2นะครับ6ครับ ตามเวลา นะครับ ตามเวลาแล้วก็ไอ้นี่เนาะ0เนี่ยวันนี้เนี่ยตัวเด่นเนี่ยมาตามเวลาค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับ5โมงนะครับผมให้เลข7กับเลข0นะครับก็มาในส่วนของเลข0นะครับ5โมงเนี่ย0เด้งด้วยนะครับเบี้ยงเลยนะครับ5โมงเนี่ยก็ถือว่าบึ้มเลยนะ5โมงเนี่ย0มา2ตัวเลย0มาบนล่างเด้งเลยนะครับมารอบ6โมงนะครับผมให้6 3 8เอ้ย6 7 8นะครับก็มาเลข6นะครับ ในส่วนตัวเด่นนะครับ32ด้วย2ตัวล่างนะครับแล้วมาดูรอบสุดท้ายนะครับ4 3 6ครับ1 1 6มาอีกแล้ว ดูนะครับมาแค่นี้แต่มากองกันอยู่ทั้ง2ตัวกัน0กับ6นะครับ3ไอ้พวกนี้ไม่มานะครับ แล้วก็ดูผมประกบมันออก5 6 3ดูดี5 6 7นะครับ5 6 8โอ้โหนะครับหายไปทีละตัวอีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ว่ากันไปเลขมงคลนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแล้วกันเนาะนะครับแต่ละคนก็ ความมงคลจะไม่เหมือนกันนะครับนะมันไม่ใช่เลขสูตรนะครับมาดูกันต่อของวันที่เท่าไหร่ วันที่15นะครับวันที่15 ตัวเด่นไม่พลาดนะครับ ตัวเด่น และก็เข้าตามเวลาเยอะด้วยนะครับ83 วันนี้ประกบคู่ไม่มาเลยนะครับดูพรุ่งนี้จะมาไหม นะ15นะครับวันอังคารที่15เดือน3ปี65นะครับเหมือนเดิมนะครับ4ตัว นะครับตัวเด่น4ตัว นะ ชัดไหม จะบึ้มสักทีนะ3ตัวนี้เฉียดมา2วันแล้วเฉียดไปทีละตัวนะครับ เขียนตัวแรกก่อนเดี๋ยวกลัวลืม6 5 2 3นะครับดูตัวไหนจะมาเด้งนะครับดูตัวไหนจะมาเด้งเมื่อวานตัวที่2กับ วันที่14ตัวที่2กับตัวที่4นะครับดูจะเด้งตัวไหนนะครับของวันที่15ก็มี6 7 6 8 6 9 5 6 5 7 5 8นะครับ2ก็จะมี2 3นะครับ2 4 2 5 35 36ไม่เอาออกเมื่อวาน 37นะครับ38หลังๆนี่ไม่ค่อยออกซ้ำของวันก่อนๆนะครับหลังๆมันจะไม่ค่อยออกซ้ำกับวันก่อนๆเดี๋ยวนี้มันจะเฉียดอีกไหมนะครับมาดูกัน3ตัวนี่เฉียดมาแล้ว2วันแล้วเฉียดเข้ามาทีละ2ตัว7 8 6 7 9 6 9 6 8 9 7 8 2 5 6ไม่ทันขอบนะครับสุดขอบ ดูตามเวลานะครับ เลข6 18:00นะครับ เดี๋ยวผมต่อไปเดี๋ยวผมจะตีเป็นช่องเลยนะครับแล้วก็ระบุเวลานะครับ เลข5 18:00เลข2 17ครับ 17:00 19:00เลข3ครับ นี่ นะครับก็โอเคเนาะนะครับ ตัวเดียว6ครับ รองมาคือ5 2 3นะครับ พรุ่งนี้ให้เล็งที่มีเลข7ไว้นะครับ6 7 5 7 3 7นะครับ คาดว่าจะปะปนมาและก็เลข8ด้วย6 8 5 8 3 8ไม่ได้เขียน28ไม่ใช่จะโผล่มานะ28 28นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจกันตลอดมานะครับขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ